ทำเพจมาไม่รู้จะทำยังไงโดนปิดกั้น ทำคอนเทนต์ก็ทำอยู่ทุกวัน เนี่ยเพิ่งโดนยิงแอดไม่ได้โฆษณาไม่ให้ยิง มันแย่มันเหนื่อยมันรู้สึกว่าจิตตกอะ ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นไม่มีการมาตรงมาเตือนกันล่วงหน้าเลยแล้วยิ่งสมัยนี้อ่ะคนออกมาทำกันเยอะมากเป็นดอกเห็ด เฮ้ยแล้วจะไปสู้ใครได้เนี่ยแล้วเพิ่งออกมาใช่ไหม เพิ่งมาทำแล้วไอ้เพิ่งมาทำเนี่ยจะไปต่อสู้ยังไงกับคนที่เขาทำมาเป็น10ปีบางคนมีผู้ติดตามเป็นแสนเอ้าแล้วตัวฉันเนี่ยนะฉันจะทำยังไงค่าแอดก็แพงขึ้นทุกวันทุกวันแถมยิงก็ยาก ไอชาเคยเป็นมาก่อนทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้แต่ เมื่อจะเป็นทางแก้ที่ดีเลยคือ เริ่มต้นอย่างนี้ค่ะ เวลาที่ทำเพจเวลาที่ทำธุรกิจวิธีการแก้ไขเลย มาที่ต้นตอก่อน 1. ภาพต้องสวยเพจต้องสวย เมื่อถ้ามีเพจและภาพที่สวยเป็นไงคะ มันคือด่านแรกทำให้คนประทับใจ เหมือนกับการที่คนเพิ่งมารู้จักกันถ้าเพจสวยพรีเมียม มันก็ได้ใจตั้งแต่แรกแล้ว 2. มีการสร้างคอนเทนต์อย่างต่อเนื่องเอ้าคอนเทนต์คืออะไรฉันไม่รู้จัก วิธีการคืออย่างนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพเดี่ยวภาพอัลบั้ม ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปวิดีโอบทความหรือการไลฟ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีการทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกวันไม่ใช่ร้อยวันพันปีมาทำทีนึงนะนอกเหนือจากนั้นคอนเทนต์ที่ดีที่จะโดนใจผู้คนหรือกลุ่มเป้าหมายนั้น ทำได้อย่างไร โดยที่ไปวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายก่อนว่าเขาชอบอะไรเขาเกลียดอะไรเขาฝันอะไรเขาไม่โอเคกับอะไร เขาโหยหาอะไร และไปเจาะให้ลึกว่าเขาเผชิญอะไรบ้างแล้วมาดูกันว่าสินค้าและบริการของคุณนั้นไปช่วยตอบโจทย์เขาได้ยังไงบ้างเมื่อถ้าตอบโจทย์ปุ๊บเป็นไง มันไม่ใช่แค่ว่ามันเป็นสิ่งที่อยากจะให้อย่างเดียวแต่มันไม่ตรงใจคนแบบนี้ก็ขายไม่ได้ มาดูกันค่ะแล้วว่าจะทำยังไงให้มันขายได้ วิธีการคือ ไปสำรวจตลาด ก่อนว่าสิ่งที่กลุ่มเป้าหมายเขาต้องการนั้นมันคืออะไร นั่นคือข้อที่ 3 นั่นเอง ข้อที่ 3 คือไปดูค่ะว่าวิเคราะห์ให้จัดเจนว่ากลุ่มเป้าหมายนั้นเขาชอบอะไร แน่นอน เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันแก้ไขได้ไม่ยากเลย ไอชาได้รวบรวมทั้งหมดตั้งแต่ การเปิดเพจไปจนถึงการสร้างคอนเทนต์ให้ลูกค้าอยากซื้อ ไอชาเป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นไม่ได้ยิงแอดค่ะ แต่ ทำภาพสวยๆนี่แหละ แล้วก็โพสต์ไปก็มีคนขอซื้อแบบนี้ดีไหมคะ นี่แหละไอชาให้เคล็ดลับตรงนี้อยู่ในคอร์สออนไลน์ ชื่อว่า Premium Fanpage Shortcut ทางลัดสร้างเพจพรีเมียม 101 สุดปัง แน่นอน ทุกคนคะ ไอชาแถมให้มูลค่า 5,900 บาท การยิงแอดขั้น advance ไม่ได้สอนแค่การยิง ad ผ่านมือถือ อันนั้นเป็นเสมือนปืนฉีดน้ำ ถ้าวันนี้เราจะทำธุรกิจให้มันปังยั่งยืนหลักแสนหลักล้านเนี่ย ยิงแค่มือถือสมัยนี้ไม่พอเพียงค่ะ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีปืนเลเซอร์ คือยิงผ่านคอมพิวเตอร์ มันจะต้องมีการเซตอะไรบ้าง แล้วการยิง ad เนี่ยมีหลากหลายสูตร ไม่ว่าจะเป็น A/B testing retargeting remarketing และก็สูตรเยอะแยะมากมาย lookalike นั่นนี่นั่น แต่คำศัพท์พวกนี้มันดูยากใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอชาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งเลยแหละ ที่เอาเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่าย แบบนี้จะทำให้คนทั่วๆไปเนี่ยเข้าใจ เพราะที่ผ่านมาที่ไอชาสอน ประมาณตั้งแต่แรกเริ่มที่เปิดเพจทุกคน ไอชามีลูกศิษย์ ตั้งแต่เริ่มเปิดเพจ พอมาเข้าเดือนที่ 2 สู่เดือนที่ 3 ก็มีหลักแสนเลย และที่สำคัญไอชามี private ที่มาเรียนด้วยเกิน 10 กว่าคน ทั้งหมดไม่ได้ยิงแอด แต่ ไม่ใช่ว่าไม่ยิงแอดเลยนะ ไม่ใช่ว่าเชียร์ให้ทุกคนยิงแอดรัวๆ คืออย่างนี้เราจะต้องมีการวิเคราะห์กันก่อน เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจจริงจัง เพจแฟนเพจนี่แหละคือเป็นแหล่งที่มาของรายได้ จะทำให้คุณนั้นมีรายได้ตั้งแต่ 6-7 หลักขึ้นไปไปจนถึง 8-9 หลักเลยทีเดียว แน่นอนค่ะ หลายคนออกมาทำกันเยอะไม่ต้องกังวล เพราะถ้าเกิดว่าคุณได้สร้าง Personal Branding ชัดในตน ชัดในกลุ่มเป้าหมาย มีเพจมีภาพที่พรีเมียมน่าเชื่อถือแบบนี้ค่ะ สามารถครองใจผู้คนได้อย่างแน่นอน สำหรับคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ ไอชามีโปรโมชั่นพิเศษให้ 10 คนแรก รับไปเลยค่ะ โปรโมชั่นอยู่ที่ 1590 สำหรับคนที่ฟังคลิปนี้ CF 1590 จากราคาเต็ม 5,900 รับไปเลย คอร์สสอนยิงแอดฟรี มูลค่า 5,900 นี่เป็นโบนัสพิเศษให้เลย เพราะถ้าเกิดว่ามีภาพมีเพจที่พรีเมียม สิ่งสำคัญก็ต้องยิงแอดเป็นด้วย ถึงจะสามารถสร้างยอดขายได้ ไอชาจะสอนให้ค่ะ วิธีการยิงแอดแบบประหยัดงบแต่ได้ยอดทำยังไง เพราะวันที่ไอชาเริ่มต้นแค่ 35 บาท บางครั้งเจอแอดนางฟ้าทุกคน ตัวหนึ่งอ่ะแค่หลักสิบเอง แต่ทำยอดได้แบบนี้ค่ะ นั่นคือความลับ และทั้งหมดทั้งมวลรวบรวมอยู่ในคอร์สออนไลน์แล้ว แต่สำหรับคนที่ฟังอยู่ แล้วอยากที่จะเจอตัว ไอชามี Super VIP Private Coaching ตอนนี้เลยนะ ราคาอยู่ที่ 15,900 บาท รายละเอียดเยอะมาก แล้วได้เจอตัวจับมือทำ คนที่มา 5 คนแรกเท่านั้นค่ะ CF มาที่ 4999 จากราคาเต็ม 15900 แน่นอนได้โบนัสพิเศษรับไปเลยค่ะ คอร์สออนไลน์คอร์สนี้ พรีเมียมแฟนเพจ shortcut เป็นโบนัสพิเศษสำหรับคนที่มาเจอตัวไปด้วย แล้วเจอกันนะคะ ทั้งคอร์สออนไลน์แล้วก็เจอตัวแบบ private แน่นอนค่ะ ใครที่ฟังอยู่เป็นคนที่โชคดีและสามารถสร้างยอดขายได้อย่างแน่นอน ไอชาการันตีให้ใครที่มาเรียนแล้วไม่พอใจ ยินดีคืนเงิน 100% ภายใน 7 วัน ด้วยรักและอยากให้ทุกคนเปล่งประกาย ไอชาพาปั้น Personal Brand บนออนไลน์